วันนี้เราจะเห็นที่ชุมชนแห่งนี้กันให้ครบเลยนะครับ ผมไปดูมาแล้วครับ ทั้ง ผลิตภัณฑ์ที่ ของเหลือใช้นะครับ ก็นำมาให้เกิดประโยชน์ ของบางอย่างไม่ได้เอากลับมาใช้ก็ทำธนาคารขยะ ซึ่งทำรายได้ให้อย่างมากนะครับ แล้วก็มีการทอผ้าถุงเนี่ยครับได้ราคาดี ทุกคนที่นี่นะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกัน พัฒนาชุมชนจนกระทั่ง เจริญก้าวหน้า คนในนี้นะครับ แทบจะพูดได้เลยครับว่า เกือบจะไม่ออกไปซื้อข้าวของอะไรที่อื่นเลย นะครับ แต่ว่ายังผลิต สินค้าเอาไว้ใช้เองกันภายใน ก็มีการแนะนำกันว่า ข้าวเนี่ยที่มี คุณภาพ อย่างทั้งข้าวหอมนิลข้าวกล้องอะไรต่างๆ ก็กำลังจะคิดแล้วก็นำขยายไปสู่ตลาดให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำรายได้มาสู่ชุมชนอย่างมาก ขณะนี้ตื่นตัวกันมาก นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทางฝ่าย ของท่านฝ่ายวิรัตท่านรองวินัยก็คงจะไปช่วยกันต่อในเรื่องนี้นะครับ ผมก็ ลาจากชุมชนที่นั่นมา เพื่อจะได้เดินทางต่อ นะครับ เดี๋ยวเราดูกันเยอะๆเลยวันนี้ ไปต่อ เดี๋ยวอีกที่หนึ่งก็รอแย่เหมือนกันเนาะ
บางกันน้อย
ก็เดี๋ยวเราก็มากันใหม่
เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยก็จะทำให้ปลูกข้าวปลอดสารพิษ
บางกันน้อยทูตามนะ
ก็จะเอาน้ำ
ใช่ใช่ นำขอนไม้ไปราด
มาแมลงก็จะไม่มากวน
แต่เราก็จะบอกให้เขารับรู้ว่าที่ชุมชนเราเนี่ย เราก็ทำเตาเอวาเตะ แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์น้ำส้มควันไม้ด้วย
ครับ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เลยไป เดี๋ยวเราจะพูดสรุปตอนท้าย นี่เอาให้เรียบขนาดไหน
แล้วก็ขัดใช้ขัดอีกแล้วครับ พอเรียบแล้วก็
เอาปูนใส่เหรอ
ครับเอาปูนนี้
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ
ก็ขัดมัน
โอ้นี่ พอได้นะเนี่ย นี่เขาเรียกว่าจับเกียงเป็นนะ ไม่อย่างผมจับนี่ถือว่าจับเกียงเป็นนะ
หัวหน้าทำเป็นแล้ว
นะจับเป็นนะ
หัวหน้าเป็น ถึงมาถึงที่เลยมันถึงวันน่ะ
พอใช้ได้นะเนี่ย นี่ถ้าอย่างไงถ้าถูกแฟนไล่ออกจากบ้านมาขอสมัครงานได้นะ
เป็นสมาชิกได้ครับจับเกียงถูกต้องแล้ว
จับเกียงได้นะพอใช้ได้ อ๋ออันนี้เป็นโต๊ะนะครับอันนี้เป็นโต๊ะ
อันนี้ก็คือเป็นข้างบน
ชุดหนึ่งเท่าไหร่อย่างนี้
1,500ครับ
1,500 บาท แล้วต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนก็ประมาณ1,000
อ๋อเหรอเดี๋ยวก็ยังราคาถูกอยู่
เบาสบาย
เบาเพราะว่า
ข้างในจะเป็นโพรงครับ
เขาหลอกไว้
เพราะว่าจะก่ออย่างนั้นอ่ะพอครับเป็นทรายครับนี่ครับเป็นทราย
ผมเห็นแล้วเขาหลอกไว้
อ๋อครับจะเป็นทรายเพราะเดี๋ยวก็ยกทรายขึ้น
วันก่อนมาเยี่ยมฮะก็เลยเสนอแนะเขาว่าปรับพื้นใหม่เอาหน้าให้มันเรียบ หน้ามันจะไม่เสมอนิดนึง
ดี ถ้าเสมอเกินไปลื่น
ครับ
อย่างเงี้ยดี
เวลาเขียนหนังสือจะลำบาก
อ๋อเขียนยากหน่อยนะ
อันนี้ถือว่า
ศูนย์ขยะรีไซเคิลนะครับ เดี๋ยวท่านประธานมาท่าน มาเชิญครับเชิญครับ
ครับตอนนี้ก็คือ ธนาคารขยะ ที่ หมู่บ้านได้จัดทำเป็นธนาคารขึ้น
อ๋อ
รับฝากเดือนละ2 ครั้งนะครับในวันที่15และวันที่30
อ๋ออย่างนี้เราก็สบายเลยใช่ไหมมาท่านมานี้ เฮ้เมื่อกี้เราแนะนำตัวกันไปหรือยังแนะนำแล้วเมื่อกี้อยู่ที่โรงสีข้าว
ครับ
ค่ะ
แล้วมานี้ก็มาเป็นผู้จัดการธนาคารขยะ
ค่ะ
อันนี้
ที่บอกว่า
เป็น
เอาขยะมาทิ้งนี่ก็นั่นไง
บ้าน เป็นสมาชิกก็แยกมาแล้วค่ะก็นำตัวอย่างมา
อ๋อเราก็ไม่ต้องยุ่งยากมากเพราะเรามีการอบรม
จะได้รวดเร็วขึ้นค่ะมีการถ่ายทอดกันให้กันคัดแยกกันมา
เราอบรมกัน บอกกันว่า ขยะถ้ามาเป็นขยะเปียกขยะแห้งนะ
ค่ะขยะเปียกก็แนะนำให้เป็นทำปุ๋ยหมักขยะเพิ่มมูลค่าก็เอามาฝาก
ถ้าเป็นขวดเป็นแก้วก็แยกไว้ ถ้าเป็นพวกกระป๋องเป็นอะไรก็แยกไว้นะครับมาถึงก็คัดง่าย
ค่ะแล้วก็ไปแปรรูปได้อีก
แล้วอย่างนี้ เราให้สตังค์เขาด้วยไหม
เขาเอาขยะมาฝากทุกวันที่15และ30เขาจะได้เพียงตัวเลขน้ำหนักผลิตภัณฑ์ของเขานี่แหละค่ะไปเวลาเราขายถึงเอาเงินมาแบ่งกันวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็วันพรุ่งนี้นะเนาะ
อ๋อ เนี่ยนะ
26
มาลื่นนะมาลื่น
วันที่26ค่ะ
แล้วคนมาซื้อเขาก็จะมาตามกำหนดเวลา
ค่ะเราโทรนัดเขาให้
นะอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเป็นขวดเป็นพลาสติกนะครับอันนี้ก็เป็นแก้วนะอันนี้ก็เป็นแก้วส่วนที่เป็นพวกกระป๋องเบียร์ก็แยกเป็น
18 บาท
ไปรีไซเคิลที่
เรียบร้อยนะครับ
พลาสติกนี่จะได้หลายประเภทมากนะแยกได้หลายอย่าง
ขาย เอาอ่ะ เราเขาจะมาเราอย่างเงี้ยสัปดาห์ละครั้ง หรือเดือนละครั้ง
แล้วแต่เราได้เยอะแล้วเราก็นัดให้เขามาเอาขยะ ขายแล้วเงินมาแบ่งกัน
คราวนี้อย่างนี้ถามเป็นอย่างนี้ตัวเลขกลมๆนะตัวเลขกลมๆมันยังไม่ได้แบ่งกันแล้วกันเดือนหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ เฉลี่ย 3 เดือนเราได้
เฉลี่ย
23,000 35,000อย่างเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นแล้วแต่ราคาขยะ
โอ้ เหรอ
23,000 ถึง 35,000 3 เดือน
3 เดือนเดือนละเฉลี่ยประมาณสัก10,000 บาท
ก็เดือนหนึ่งเฉลี่ยประมาณหมื่นกว่าบาท
เดือนละหมื่นไม่น้อยนะครับของที่ไม่มีมูลค่านะ การมาเป็นเดือนละหมื่นนะเฉลี่ยเดือนละหมื่นนะ
หมื่นกว่า 15,000
มีหน้าละร่างค่าของเก่ามันถึงรวยไง
ที่
นะเขาถึงรวย
นี่จะไม่ซื้อนะครับ จะฝาก
จะรับฝาก
รับฝาก
จะรับฝากเหมือน
ขยะ
เราไม่ได้ใช้เงินซื้อครับ
ธนาคารเหมือนกันครับจะไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ลงทุนอะไรเพียงแต่
จะ รับฝากเดียว
จะมี
เมื่อขายแล้วได้มาเราก็
แบ่งกัน
ให้เขาตามน้ำหนักตามมูลค่าที่เขาเอามาฝาก
สมมติว่านางกรเนี่ยมาได้ขยะของนางกรเนี่ย 1,000 บาทให้นางกรไป800 20 เหลือ
เปอร์เซ็นต์ 20% ก็มาเป็นกองทุนไว้
ค่ะ 20% ก็ บริหารจัดการแล้วก็ ไว้เป็นค่าแรงคณะกรรมการแล้วก็ไว้ปันผลให้นางกรปลายปีอีกด้วย
อ๋อนี่มีตู้เย็นไว้ดื่มน้ำด้วยนี่
อ๋อมีค่ะเปิดแล้วจะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เจอ เก็บเอกสารนะคะ
ตู้เอกสารครับไม่ใช่ตู้เย็น
<laughs> นะ
นะคะแยก
ก็ วันนี้
ครับ
ที่เป็นฐานสุดท้ายที่จะพาชมวันนี้นะเพราะว่า
ครับปั่นไม้
ไอ้เตาเอวาเตะก็น่ากลัวจะไม่ทันแล้วนะถ่านเมื่อเผาแล้วมันก็ต้องได้ถ่านก็ธรรมดาถูกไหม
น้ำส้มคนไม้
แต่ไอ้ที่ได้เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นก้อนเลยก็น้ำมันไง
ครับ
ได้ประโยชน์สูงสุด เอาไปใช้ประโยชน์ ได้ประโยชน์มาก
ครับ
เนี่ยผมได้เรียนรู้จนกระทั่ง ผมเตรียมเมื่อผมเกษียณอายุไว้แล้ว ผมเตรียมไว้จริงๆอ้าวแล้วปุ๋ยไม่มีเหรอ
มีครับ
มีครับ ปุ๋ยพวกมูลสัตว์ต่างๆเราจะมาหมักมาแช่
คือหลักๆมี
แล้วก็น้ำหมักผลไม้เศษอาหาร
ไอ้ผมอยากได้น้ำหมักมูลสุกรละมีไหม
เอาน้ำหมักมูลสุกรก็แช่ไม่นานนี่ครับ
ท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับคุณอะไรนะ
บุญศรีค่ะ
บุญศรีนามคุณอะไร
สืบม่วงไทยค่ะ
สืบม่วงไทย นี่อันนี้ผ้าอะไรครับอย่างนี้เขาเรียกผ้าอะไร
ผ้าทะเลค่ะ
ผ้าโทเล
<laughs> ผ้าถุง
เป็นผ้าถุงนะ
ผ้าถุงทำลาย
อันนี้ถ้าเกิดเราทอได้หนึ่งผืนเนี่ย เราจะขายได้ราคาเท่าไหร่
300ค่ะ
300 บาท
ค่ะ
แล้วเราใช้เงินไปซื้อของมาเท่าไหร่
ตั้งเป็น1,300ค่ะ
คราวนี้ตั้งหนึ่ง 1,300 เนี่ย
1,300 ได้
ได้กี่เท่าไหร่ผืน60
3
เมตรนะลงทุนไป 1,300 เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ผ้าถุงผืนหนึ่งเราความยาวกี่เท่าไหร่เมตร
2 เมตรค่ะ
2 เมตรก็ได้30 ผืน30 ผืนเราขายผืนละ300 ก็ได้
3,000
9,000 บาท 9,000 บาทลงทุน 1,300 โอ้กำไรไม่เยอะเท่าไหร่กำไร 7-8 พันเอง
ไม่ได้หักค่าแรง
ยังไม่หักค่าแรงเลย
ยังไม่คิดค่าแรง
ค่าแรงฮะ
คราวนี้ถ้า60 เมตรหรือเท่าไหร่นะเมื่อกี้
60 ไม่ได้30
60 เมตรเราใช้เวลา ทำอย่างเงี้ยกี่เท่าไหร่วัน
ถ้าได้ทอ
ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
เป็นงานอดิเรกครับ
เอางานไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ว่างก็มาทอ
ว่างทีก็มา
มีงานหลักก็ไปทำอะไรเงี้ย
ทอ มีงานอื่นแล้วก็ไปแต่ว่างถึงมาทำเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะ60 เมตรเราจะทอนานเท่าไหร่
ก็ไม่ถึงเดือนนะคะ
โอ้ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนอย่างนี้ถือว่าเร็ว ใช้ได้ใช้ได้
ก็วันหนึ่งก็ได้2 เม็ด
เออ
ขอใช้
อันนี้เราก็กระจายไปทั่วอันนี้อะไร
ครับ ก็เรียกมั
อันนี้เขาเรียกมัดค่ะมัดหมี่ที่จะไปทอ
ดหมี่ที่ให้เป็นลาย
มันมีแล้วมาทอนี่ครับ
ที่ให้เป็นลายนะคะ
มัดให้เป็นลายต้องการเป็นลายแล้วก็มามัดหมี่ตรงนี้ก่อน
แล้วเราเอาไปย้อมแล้วทีนี้ตรงนี้เราก็เอาไปสีเอาสีอื่น เราจะเอาสีเหลืองลงแล้วก็
กว่าจะได้มาทอไม่ใช่ง่าย
ไม่ใช่ครับกระบวนการ
อ๋อ
มันต้องไปกวัก
ก็จะเป็นลาย
อันนี้อยู่ในกระบวนการทอ
อันนี้ต้องการสีอะไรตรงนี้
แล้วเราก็มัดสีนี้ไว้
ก็เห็นไหม มันไม่ง่ายนะไม่ง่าย
ง่ายครับพอจะทำได้ผืนนี้ก็
เป็นวิชาเฉพาะของเขา
ใช้เวลานานนะครับ
นะครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมาก ท่านผู้ชมครับ ผมได้มา ชมตามฐานต่างๆของ ชุมชนบ้าน
ผาลัง
ผาลังหมี
ผาลังหมี
ลังหมี
ใส่ย้อย
ผาลังหมี
ครับผม
ผาลังหมีนะครับซึ่ง ได้ มาตั้งแต่ลงสีนะครับจนกระทั่งมาถึง
ยา
ที่
ธนาคาร
คุณป้าคุณยายที่
อ๋อ
มาคัดข้าวนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เลื่อยมาตามลำดับจนกระทั่งมาถึงที่ธนาคารขยะแล้วก็เลยไปที่ ที่เขาเป็นศูนย์เขาเรียกเหมือนกับ ที่ทำม้านั่งเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อโต๊ะที่ปูนนะครับ
เขาเรียกอะไรตรงนั้นอ่ะ
เป็นที่
วิชาชีพฐานวิชาชีพ
วิชาชีพครับถามวิชาชีพ
และสุดท้ายเนี่ยครับ มาอยู่ตรงที่ทอผ้า ซึ่งกระบวนการทอผ้าก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้วก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในศูนย์เรียนรู้ ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ซึ่งเมื่อสักครู่ผมไปดูที่จำหน่ายข้าวโอ้โหรางวัลคิดไม่ถูกเลยว่ารางวัลอะไรบ้างนะครับจำไม่ได้แล้วก็เป็นผลงานเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนบ้านผาลังหมีนี้นะครับ ก็มากันครั้งแรกครับ นะครับเวลาก็จำกัดที่จริงยังมีเรื่องของน้ำส้มควันไม้ยังไม่ได้ไป
มาทุกคนไม่ได้ไปครับ
ก็ไว้คราวหน้าดีกว่าเนาะมากันหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรน่าติดตามเอาคราวหน้าวันนี้ผมมากับผู้บริหารระดับสูงของภาค นะครับเป็นภาคตรงนี้เขาเรียกภาค2นะ ของก็คือถ้าพูดภาษาเราให้รู้ง่ายๆก็คือภาคเหนือตอนล่าง มาทั้งท่านฝ่ายวิรัตแล้วก็ท่านรองวินัย นะครับแล้วก็ผู้จัดการผอจ.ผู้จัดการสาขามาเยี่ยมเยียนกันคราวหน้ามาอีกครับวันนี้ผมขอถือโอกาสลาท่าน ประธานชุมชนนะครับลาทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คราวหน้ามากันใหม่ แล้วก็ติดตามชมรายการของตัวท่านเองในจอทีวีผมจะโทรแจ้งบอกอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก วันนี้เพิ่งแจกกันไปหมาดๆนะครับ หม้อหุงข้าว2ใบ แล้วก็กระเป๋าอีก5รางวัลผมจึงพยายามเชิญชวนท่านผู้ชมฮะของรางวัลยังมีอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเมื่อหมดจากจำนวนนี้แล้วอาจจะต้องมาดูกันว่าจะมอบอะไรกันต่อ แต่ว่าเป็นประจำครับ ทุกวันศุกร์ เราก็จะจัดรายการแล้วมอบ รางวัลให้กับท่าน ขอเพียงท่านส่งไปรษณียบัตรมาเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้ท่านได้ลุ้นกันสนุกสนุก ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดนะครับ ผมก็คงจะต้องล่ำลาท่านผู้ชมเหมือนกับทุกๆวันนั่นแหละฮะ แต่ว่าวันนั้นไปที่ชุมชนผาลังหมี ก็ได้ไปทดลองที่ใช้เกลียง ปาด โต๊ะสนามที่เป็นสินค้าออกเนี่ยนะครับที่ทำจากปูน ก็ เขาบอกฝีมือพอใช้ได้นะครับถ้าไปเรียนอีกหน่อยก็อาจจะใช้ได้ดีเดี๋ยวลองไปดูกันวันนี้ผมลาท่านผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ ขนาดไหน
แล้วก็ขัดใช้ขัดอีกแล้วครับ
ใส่อีก
พอเรียบแล้วก็
เอาปูนใส่อีกเหรอ
เอาปูน
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ
ก็ขัดมัน
โอ้นี่ พอได้นะเนี่ย นี่เขาเรียกว่าจับเกียงเป็นนะ
เพิ่งจะมาเป็นที่นี่แหละ
ไม่อย่างผมจับนี่ถือว่าจับเกียงเป็นนะ
หัวหน้าทำเป็นแล้ว
นะจับเป็นนะ
หัวหน้าเป็น
พอใช้ได้นะเนี่ย นี่ถ้าอย่างไงถ้าถูกแฟนไล่ออกจากบ้านมาขอสมัครงานได้นะ
เป็นสมาชิกได้ครับจับเกียงถูกต้องแล้ว
จับเกียงได้นะ พอใช้ได้ อ๋ออันนี้เป็นโต๊ะนะครับ
อันนี้